สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วิธีการคำนวณว่าสินค้าชิ้นนั้นๆมีทองกี่เปอร์เซ็นต์ หากทราบว่ากี่ K ให้นำ 0.24 หาร K จะทราบว่ามีทองกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทางร้านจะแจ้งว่ากี่ K ตามสเปคที่รับมารับประกันสเปคทุกชิ้นค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 10 รายการ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วิธีการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองไปตามห้างที่จำหน่ายจิวเวลรี่เยอะๆ จะมีร้านรับยิงเปอร์เซ็นต์ทอง เมื่อเช็คแล้วจะมีใบรายงานว่ามีทองกี่เปอร์เซ็นต์และเป็นทองกี่ K ค่ะ สินค้าในร้านหากไม่ระบุว่างานมือหนึ่งหมายถึงงานหลุดจำนำค่ะ สินค้าชิ้นแรกจี้เข็มกลัดพระมหาชนกนาคกรอบทองประดับเพชร น้ำหนักชั่งรวม 21.5 กรัม เฉพาะกรอบทอง 90 ยิงเปอร์เซ็นต์มามีทอง 80% กรอบหนัก 14 กรัม ประดับเพชร 73 เม็ด รวม 1.35 กะรัต ชิ้นงานขนาด 5 คูณ 2.8 เซน ขั้วจี้กว้าง 8 มิล ก้านกลัดยาว 3.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 59,500 บาท งานชิ้นนี้เจ้าของเดิมเก็บรักษามาอย่างดีมากค่ะ เหรียญด้านหลังเป็นพระมหาชนก ด้านหน้าเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ล้อมด้วยกรอบทอง 90 ประดับเพชรเยอะถึงกะรัต 35 ตังค์ งานสวยหน้างานใหญ่ สามารถใช้เป็นจี้หรือเข็มกลัดก็ดูสวยหรูภูมิฐานค่ะ จี้เพชรหัวใจ เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 5 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ รวม 0.30 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2.7 คูณ 2.7 เซน ไม่รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 3 มิล ราคา 21,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ดีไซน์ออกมาดูสวยหวานมากค่ะ นำเพชรแต่ละเม็ดมาประดับเรียงรายเป็นรูปหัวใจ หน้างานใหญ่ใกล้เคียงเหรียญ 10 บาท ขั้วจี้ 3 มิล สามารถใส่กับสร้อยคอ 18K ลายสวยๆ หรือกับโชกเกอร์ ก็ดูสวยชวนมองเพราะเพชรเล่นแสงวิบวับทำให้ชิ้นงานดูมีเสน่ห์ค่ะ สร้อยคอมรกตโคลัมเบียประดับเพชร เรือนแพลทินัม 850 หนัก 11.82 กรัม ประดับเพชรรวม 0.30 กะรัต มรกตโคลัมเบีย 3 เม็ด 1.58 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ช่วงจี้กว้าง 4.5 เซน สูง 1.3 เซน สร้อยยาว 16.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 42,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำต่างประเทศนะคะ วัสดุที่ใช้ตอกไว้ที่สร้อยคอ ความโดดเด่นของชิ้นงานนี้อยู่ที่มรกตทั้ง 3 เม็ดนี้ สีสวยหวานและเนื้อมรกตใส มรกตโคลัมเบียเป็นมรกตที่หายากและมีราคา setting ดูสวยทันสมัย จัดเรียงมรกตห่างกันและประดับเพชรคั่น หน้างานกำลังพอดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป มรกตทั้ง 3 เม็ดมาในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยบิ่นหรือร้าวที่ผิวหน้าค่ะ สร้อยข้อมือโอปอลตุ้งติ้ง เรือนทอง 19K หนัก 7.5 กรัม ประดับโอปอลเอธิโอเปียทรงรูปไข่ 16 เม็ด พร้อมใบเซอร์ ตุ้งติ้งสูง 1.2 เซน สร้อยยาว 17.5 เซน รวมตะขอตัว S ราคา 20,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยน่ารักมากค่ะ โดยการนำโอปอลแต่ละเม็ดมาหุ้มขอบและประดับเป็นตุ้งติ้งรอบวง ตะขอตัว S มาในสภาพหนาแข็งแรง งานชิ้นนี้ทอง 19K หาร 0.24 จะเป็นทอง 79% นะคะ งานโอปอลตุ้งติ้งน่ารักแบบนี้นานๆจะหลุดมาทีค่ะ งานน่าใช้ตัวสร้อยมาหนาแข็งแรงดีค่ะ ต่างหู Rubellite ล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 3.88 กรัม ประดับเพชร 0.51 กะรัต Rubellite 2 เม็ด 4.08 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด 1.1 คูณ 3.1 เซน ราคา 28,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำ Rubellite หรือ red tourmaline มาเจียระไนทรงลูกแพรและล้อมด้วยเพชร ประดับเพชรไว้ที่ก้านเกี่ยว ทำให้ชิ้นงานดูสวยหรูหรายิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป setting ดูสวยทันสมัย สามารถใส่ทำงานหรือใส่ในชีวิตประจำวัน ก็สวยหรูดูดีค่ะ จี้ทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 6 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ 1.52 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2.5 คูณ 4 เซน รวมขั้วจี้ ทับทิมพม่า 5.65 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ขั้วจี้กว้าง 3.5 มิล ราคา 33,500 บาท งานชิ้นนี้ทับทิมพม่าสีสวยสีออกโทนเข้มนะคะ ในใบ cer ระบุว่าสีชมพูอมแดง setting เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวและประดับเพชรเป็นรัศมีออกไป หน้างานฉลุลวดลายทำให้ชิ้นงานดูมีความละเอียด ฝังเพชรที่ขั้วเต็มๆ ชิ้นงานขนาดกำลังดีค่ะ จี้เข็มกลัด มรกต โอปอล ประดับเพชร เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 9 กรัม ประดับเพชรกุหลาบรวม 0.83 กะรัต มรกตแซมเบีย 3.65 กะรัต โอปอลเอธิโอเปีย 5.02 กะรัต พร้อมใบ cer ชิ้นงานขนาด 3 คูณ 5 เซน ก้านกลัดยาว 2.2 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ขั้วจี้กว้าง 3.5 มิล ราคา 35,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานอเนกประสงค์ สามารถใช้เป็นเข็มกลัดหรือจี้ก็ได้ setting มีความสวยหวาน โดยนำมรกตสีสวยเนื้อใสมาประดับ และแซมด้วยโอปอลเอธิโอเปียทรงรูปแพร 8 เม็ด ล้อมด้วยเพชรกุหลาบเม็ดเล็กๆ เมื่อพลอยแนบเนื้อจะทำให้การเล่นแสงของพลอยดีขึ้น งานชิ้นนี้ setting ดูสวยน่ารัก เป็นชิ้นงานตุ้งติ้งที่นำมาใส่ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดหรือจี้ก็ทำให้ดูสวยสะดุดตาผู้พบเห็น เพราะสีของมรกตและโอปอลเอธิโอเปียในงานชิ้นนี้ดู matching กันลงตัวค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธิสามารถนัดชมสินค้าได้ค่ะ สร้อยคอไพลินสยามระยะ เรือนทอง 20K หนัก 12.27 กรัม ประดับไพลินช่วงจี้กว้าง 15 เซน ระยะช่อกลางสูง 2.7 เซน ช่อข้างสูง 1.6 เซน ไพลินสยามพร้อมใบ cer สร้อยยาว 16.5 นิ้ว รวมตะขอตัว S มีห่วงทดลดความยาว 2.5 เซน ราคา 33,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยล้วนค่ะ เป็นงานที่ไพลินสีสวยและสีสม่ำเสมอทั้งชิ้นงานค่ะ setting ดูสวยน่ารัก ประดับไพลินห้อยตุ้งติ้งลงมาเป็นระยะ มีทั้งหมด 9 ช่อค่ะ งาน setting สวย พลอยสวย เล่นไฟดี ไม่จำเป็นต้องมีเพชรก็ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเสน่ห์ได้ค่ะ การสั่งซื้อสินค้าให้คุณลูกค้า capture ภาพสินค้าที่สนใจแล้วทักเข้ามาที่แพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้แก่เพจ Facebook หรือใน Line Official ค่ะ เมื่อโอนชำระค่าสินค้าเข้ามาแล้ว ทางร้านจะส่งหน้าตาใบรับประกันให้ชมก่อนส่งสินค้านะคะ จี้ทับทิมพม่า 11 กะรัต ประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 13.55 กรัม ประดับเพชรรวม 1.46 กะรัต ทับทิมพม่าสีชมพูอมแดงพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด 3.6 คูณ 5.8 เซน ขั้วจี้กว้าง 5 มิล ราคา 98,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานระดับพรีเมียมนะคะ เหมาะกับผู้ที่มองหาจี้งานใหญ่ๆ ทางร้านเปรียบเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท พบว่าเหรียญ10 ดูเล็กไปเลยค่ะ ทับทิมสีสวยเม็ดใหญ่ เพชรที่ประดับก็ขาวเล่นไฟดี คุณภาพชิ้นงานล้อกันไประหว่างเพชรและพลอยเลยค่ะ setting ดูสวยมีรายละเอียดอ่อนช้อย ขั้วจี้ใหญ่ใส่กับ choker ก็ดูสวยหรูค่ะ ต่างหูมรกตล้อมเพชรตุ้งติ้ง งานมือหนึ่ง เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 4.42 กรัม ประดับเพชรรวม 0.49 กะรัต มรกตแซมเบีย 4.55 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.1 คูณ 2.8 เซน ราคา 34,500 บาท งานชิ้นนี้ setting ดูสวยทันสมัย ได้มรกตเนื้อใสสวย มรกตถึง 4.55 กะรัตเลยค่ะ เพชรที่ล้อมประดับก็ขาวไฟดี เป็นงานขนาดย่อมๆที่ใส่ออกงาน ใส่ทำงาน ใส่แบบไหนก็ดูดีค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนบุษราคัมเขียวส่องประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.2 กรัม ประดับเพชร 1.17 กะรัต หน้างานขนาด 1.4 คูณ 1.9 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 31,000 บาท งานชิ้นนี้ใช้พลอยสองสีมาประดับ ตัวเรือนมาในสภาพสมบูรณ์ ก้านแหวนมาในสภาพดี พลอยที่มาประดับเป็นพลอยที่สวยเล่นไฟดี ทั้งบุษราคัมบางกระจะและเขียวส่องที่นำมาเข้าเซตกันได้ลงตัว หน้างานประดับด้วยเพชรที่มีลวดลายดีไซน์ เป็นเอกลักษณ์สวยงาม หน้างานขนาดกำลังดี สามารถใส่ประดับได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ